ณ วัดกันตาลฮาว ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ โอ้ วันนี้เรามาเจอเครื่องเสียง เอ่อ ยุค เก้าสิบ สุดยอดเลย รุ่นพ่อนั่นเอง เครื่องเสียงยุค เก้าสิบ อืม สุดยอดคลาสสิกมากค่ะ คลาสสิกยังไงมาดู คลาสสิกยังไงมาดู นี่ อยากย่ายนะคะ แสดงว่าเก่ามาก แสดงว่าอายุการใช้งานน่าจะเออหลาย หลายสิบปีได้ สุดยอดเลย แจ่มๆเลยนะคะ ชุดตู้ลำโพงของวัด วัดกันตาลฮาว วัดกันตาลฮาวตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ชุดเครื่องเสียงยุค เก้าสิบ สุดยอดคลาสสิก